ค่ะสวัสดีค่ะกราบสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องของสงกรานต์นะคะ พี่น้องเป็นยังไงพี่น้อง ดีใจบ่ถือเลขบ่พี่น้อง ผู้ใดถือเลขนำแอดแน่นอค่ะพี่น้อง งวดนี้คลิปของแอดเข่าเด้อค่ะพี่น้อง คลิปของแอดเข่านะคะพี่น้องและก็คลิปของปู่ขาวเข่าเด้อพี่น้อง ผู้ใดเนี่ยเนาะโชคดีเนาะค่ะเนาะโชคดีใส่ปีใหม่เนาะค่ะ ผู้ใดโชคดีก็ดีใจนำเด้อค่ะพี่น้องบ่เป็นตะถิ่มตะปาเด้อค่ะ ปู่ขาวพี่น้องเอ้ยเว้าแล้วก็ขนลุก เลขปู่ขาวเข้าคือความฝันของแอดวาอีหลี มื้อเช้าแอดลงไป มีผู้ใดเห็นบ่น้อค่ะ ขอคนละไลค์คนละแชร์ให้กับช่องน้อยๆคือเก่าเด้อค่ะพี่น้อง ขอคนละไลค์คนละแชร์ให้กับช่องน้อยๆของสงกรานต์ให้มีกำลังใจอ่าเฮ็ดคลิปต่อไปหาตัวเลขให้ เอฟ ซี ได้ปลดหนี้ปลดสินให้ เอฟ ซี ได้มีเงินกลับมากินมาเที่ยวอยู่บ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดใดแน่เนาะเนาะค่ะ ได้ก็ดีใจนะคะ ดีใจนำเด้อค่ะ พี่น้อง งวดนี้แหมพี่น้องเอ้ย งวดนี้เข้าแตะคลิปของแอดไหมค่ะพี่น้อง เข้าแตะคลิปของแอด แอดฝันเอยแอดกับฝันเนาะค่ะเนาะซ้ำๆซากๆแต่เป็นหูฝันดีมาตลอดนี่ค่ะพี่น้องแต่ให้ความฝันตะตองวด ความฝันของแอดที่ว่าพ่อบ้านขับรถลูกชายแม่ค่ะ ปิ้นคว่ำปิ้นหงายแม่พี่น้อง จื่อได้บ่น้อค่ะ เป็นคลิปของ คลิปของแอดที่ลงไปเลขรถห้าสามหกหกแม่พี่น้อง เลขรถของลูกชายที่พ่อบ้านขับ ที่แอดฝันน่ะ มีผู้จื่อได้บ่ค่ะพี่น้อง นี่แม่ค่ะ ตัดให้แต่ว่ามันเก่าโตกลับเนาะค่ะเนาะ มันเข้าโตกลับไหมค่ะ ฝันว่าปีนขวามปีนหงายบัดใดแท้มันเข้าโตกลับค่ะพี่น้องเบิ่งแน่นี่ค่ะคลิปนี้แม่โอ้ย ฝัน ฝันแล้ว ฝันแล้วก็ฝันดีดีค่ะ แต่ว่าบ่ลงคลิป อ่า ลงคลิปนี้ไปแล้วก็ฝันดีเดิค่ะ แต่ว่าหันบ่ลงคลิปมันหลายโพดก็เลยบ่ลงนะคะ ผู้ใดใดก็ดีใจนำเด้อค่ะเด้อเป็นกำลังแรงใจกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องน้อยๆของสงกรานต์คือเก่านี่เด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็เลขประจำวันกับเขาดีค่ะพี่น้อง เลขประจำวันกับเขาคือเก่า เลขประจำวันนี่บ่เป็นตาพลาดเด้อ เลขประจำวันนี่ค่ะพี่น้อง เข้าที่หกสาม มีทั้งสามหกแม่ค่ะพี่น้อง เข้าที่หกสามคือเก่าแม่ค่ะ เลขประจำวันแม่ค่ะ เข้ามาติดต่อกันมาอีกแล้วสามงวดอีกแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เข้าติดต่อกันสามงวดอีก สามงวดซ้อนอีกแล้วเด้อค่ะ เลขประจำวัน ถึงจะหลายตัวก็ให้พี่น้องจับเอาเด้อค่ะ พี่เพราะว่าแต่ละหลักสิบ่มีหลายตัวเด้ค่ะ แต่ละหลักสิบ่มีหลายตัว หลักสามก็จะมีแค่สองหางหนึ่งเด้ค่ะ หลักหนึ่งก็มีแค่สองหาง หลักสองก็มีแค่สองหางค่ะพี่น้อง มันสิครบทั้งเก้าหลักหรือว่าครบทั้งสิบหลัก เฮามักหรือว่าเฮาเอาตัวอ่าแม่สงกรานต์บ่มีเวลาจะมาตัดให้แม่ค่ะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ตัดให้ ผู้ใดได้เด่นตัวใดก็ตัดเอาเด้อค่ะ เข้าเลยหกสามตรงๆเลยค่ะ งวดนี้เข้าหกสามตรงๆนะคะ ของอ่าประจำวัน และบัดนี้พระเอกสุดๆเลยค่ะพี่น้อง พระเอกสุดๆเลยดีใจค่ะพี่น้องเอ้ยเลขปู่ขาวเข้าตรงๆพี่น้อง มีผู้ใดใดนำบ่ค่ะ โอ้ยเว้าแล้วก็ขนลุกปู่เอ้ยสาธุสาธุ ให้เข้าอีกเด้อปู่ให้ลูกให้หลานไปเรื่อยๆอีกเด้อปู่เลขปู่ขาวนี่คันบ่เข้างวดนี้ก็จะมาเข้างวด งวดรุ่น พี่น้องจำได้บ่พี่น้องจำได้ทุกงวดบ่งวดสามแปดก็มาออกย้อนหลังเด้อค่ะ เลขปู่ขาว และเลขจุดธูปพ่อยันก็คือกัน งวดวังหันสองหนึ่งแม่นบ่ค่ะพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่งวดวังหัน เลขพ่อยันจุดธูปมันบ่ออกงวดวังหัน มากลับมาออกงวดนี้อีก เลขปู่ขาวก็สิคือกันเด้อค่ะคันบ่ออกงวดหนึ่งก็จะมาออกงวดหนึ่งงวดวังหันปู่ขาวกับเขาอยู่เนาะค่ะงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกเจ็ดแต่เลขพ่อบ้านจุดธูปบ่เข้างวดวังหันเนาะค่ะก็เลยมาเข้างวดนี้สองหนึ่งไหมค่ะพี่น้องจื้อได้บ่หนึ่งสองแปดไหมค่ะส่วนมากเลขเพิ่นจะขึ้นไล่ขึ้นไปงวดออกสองหนึ่งนะก็จะไล่จากแปดสองหนึ่งขึ้นไป มันก็ไปออกที่สองหนึ่งค่ะพี่น้อง เลขพ่อยันจุดธูปกับมาเข่าคือกันค่ะ มาเข่างวดนี้นะคะงวดวังหันบ่เข่ามาเข่างวดนี้นะคะแล้วก็ นี่แหละค่ะ เลขปู่ขาวนี่ล่ะคักที่สุดเลยพี่น้อง พอแต่ไปจับมื้อวานนี่เนาะค่ะ ไปจับมื้อวานนี่พี่น้อง มื้อคืนนี่ก็มาฝัน ก็ได้ลงคลิปตอนสายๆเนาะค่ะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิมีคนเบิ่งบ่นะคะเนาะ มีผู้ใดมีผู้ใดนำบ่ค่ะ ปู่ขาว บ่เป็นตาถิ่มตาปาเด้ เข้ามาอีกสองงวดซ้อนแล้วค่ะพี่น้อง งวดนี้หกสามตรงๆเลยค่ะ หกสาม เก้าหกสามพี่น้อง เกียบเข้าสามตัว เกียบเข้าสามตัวค่ะ ไปขอเกียบเข้าสามตัว ผิดแต้มเดียว คือแปดหกสามเนาะค่ะ เลขมื้อนี้วันที่สิบหกธันวาคมหกเจ็ดออกแปดหกสาม ของปู่ขาวได้เก้าหกสามค่ะพี่น้อง เข้าตรงๆที่หกสามค่ะ เลขเพิ่นบ่หลายหางนะคะ เลขปู่นี่บ่หลายหาง เข้าสองงวดซ้อนแล้วค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ ดีใจไหมคะพี่น้อง ดีใจที่ปู่เพิ่นให้ไหม ปู่เพิ่นให้บ่เป็นตาพลาดเด้อค่ะ ผู้จักหนึ่งก็จะมองข้ามเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮาไปขอด้วยตัวเอง เอ่อ ผู้จักหนึ่งก็สิว่าจะบ่เข้าดอกว่าซะ ผู้จักหนึ่งก็สิว่าเนาะค่ะ ก็เลยบ่ค่อยคลิปนี้จะบ่มีคนเบิ่งหลายนะคะ คลิปปู่ขาวนะบ่มีคนเบิ่งหลาย แต่ถ้าติดตามดูๆถึงจะค่ะ ถึงจะบ่เข้างวดนั้นก็จะมาเข้างวดหนึ่งค่ะพี่น้อง เอาจังไดก็ตามต่อคือเก่าค่ะ แต่ก็จะไปตามเลาะมือออกนะคะพี่น้อง คือ หรือว่าวันศีลใหญ่นะคะ ขันบ่แม่นขันในในงวดนั้นบ่มีวันศีลใหญ่ก็จะไปตามอ่าศีลน้อยเด้อค่ะ แต่ว่าเราจะไปงวดละเทียนะคะ แล้วมื้อสุดท้ายคือมื้อเช้านี่นะคะ แอดก็ได้เว้าความฝันนะคะ ที่ว่าแอดฝันดีพ่อบ้านก็ฝันดีนะคะ แอดก็ว่าเลขปู่ขาวสิเข้าอยู่ <coughs> เลขปู่ขาวสิเข้าพ่อบ้านก็ได้อยู่เด้อค่ะพี่น้อง พ่อบ้านฝันดีพ่อบ้านได้อยู่เด้อค่ะ พ่อบ้านก็ได้อยู่ แล้วมื้อวานนี้ก็มีเรื่องสะเทือนใจ คือรถของแอดจอดอยู่ซื่อๆพี่น้องเอ้ย ก็เป็น เป็นนิมิตหมายที่ดีค่ะ ก็เลยว่าฟาดเคราะห์แม่ค่ะพี่น้อง ก็เลยมามีโชคอยู่ค่ะพี่น้อง แต่บ่หลาย แต่ก็สิขอเพิ่นไปเรื่อยๆเนาะค่ะ เขามาตำจอดไว้ไปขายของพี่น้อง รถเขามาตำจักผู้ใดมาตำกล้องวงจรปิดก็บ่มี กล้องวงจรปิดก็บ่มีจับผู้ใดก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย จับบ่ได้ มื้อเช้านี่มาฝันดีนะคะ มื้อคืนนี่บ่แม่นมื้อเช้าค่อนสิแจ้งค่ะ พ่อบ้านก็ได้เว้าให้ฟังเนาะค่ะ ว่าฝันดี ฝันว่าได้จับปลา จับได้ตั้งสองเที่ยค่ะพี่น้อง อันสองเที่ยนี่บ่ได้เว้า แต่ว่าว่าแต่ว่าพ่อบ้านจับปลาได้เด้อค่ะ มื้อเช้านี่ ลงคลิปไปสวยๆแหมค่ะพี่น้อง จับได้บักหลาย ก็คิดว่าเลขปู่ขาวนี่ล่ะค่ะ เข้าแล้ว คันไปจับเลขหรือว่าไปเอาเลขอยู่ไสมา ก็จะมาเกี่ยวความฝันโลดเด้อค่ะพี่น้อง แอดก็ฝันว่าขึ้นบ้านใหม่ แต่เป็นคือเถียงนา แต่ว่าขึ้นบ้านใหม่ได้เลี้ยงคนเนาะค่ะ บัดใดแท้มันก็เลยแม่นเลขปู่ขาวอีหลี ก็เลยลงให้แต่เก้าหกสามค่ะพี่น้อง ผู้ใดไปซื้อแยกแยะก็สิได้หกสามตรงๆบ่ได้กลับเลยค่ะ นี่ค่ะ เกียบเข้าสามโต มื้อเช้านี้ลงให้นะคะ ลงคลิปไปนะคะ บ่ฮู้ว่าจะมีคนเบิ่งบ่นะคะ ผิดแต้มเดียวค่ะพี่น้อง ปู่ขาวให้เก้าหกสาม บ่เป็นตาผิด บ่ เอ้ย บ่เป็นตาพลาดเด้อค่ะ บ่เป็นตาพลาดโอกาส มื้อนี้ก็มาเว้าให้พี่น้องฟังดีใจค่ะ ว่าเลขเจ้าของเข้าพี่น้อง ดีใจนะคะ เฮาก็บ่รู้ว่าจะเข้าตัวใดดอก แต่ว่าเฮาก็เลย <coughs> ดีใจก็เลย นั่นเลยค่ะ นี่แหละค่ะ กับมื้อนี้กะมาดีใจนะคะ มื้อนี้เป็นกะบ่ทันได้มีเลขให้เด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้บ่ทันมีเลขให้ มานั่นไว้ว่าคลิปใดเข้านะคะ มาบอกไว้ มาดีใจแม่พี่น้อง มาดีใจกับพี่น้องเนาะค่ะเนาะ กะมาบอกพี่น้องไว้ว่าให้ติดตามเด้อค่ะ ติดตามบ่คัดบ่ผิดหวังค่ะ ติดตามปู่ขาวไว้ก็บ่ผิดหวังนะคะ เลขธูปของพ่อยันก็บ่ผิดหวัง เพราะว่าบ่เข้างวดนี้ก็ระวังค่ะ งวดหน้า เพราะว่างวดว่างหันสองหนึ่งก็เลยมาออกงวดวันที่สิบหกธันวาคมซ้ำพี่น้องเอ้ย เอาคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกการรับชมเด้อค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ขออ่าคนละไลค์คนละแชร์เหมือนเดิม ตัวเลขก็เสนอเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะพี่น้อง เอ่อ เฮาก็บ่รู้จะออกตัวใด เป็นแค่แนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮาเท่านั้นค่ะ คลิปนี้ก็ขอไว้ส่ำนี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะ คลิปหน้าขอให้โชคให้หมานใส่ปีใหม่หรือว่า ได้ยินเพิ่นว่ามันจะออกวันที่สองมกราเนาะค่ะพี่น้อง คือคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ค่ะ โชคๆ หมานๆ นำคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ